ามตามท้องเรื่องครับคุณดู ยังไหลต่ออยู่นะครับหัวใจลงมาโอ้ย หัวใจลงมาเลยจังหวะนี้ สวยงามไปดีคนดูเขียวด้วย โอ้ โหสามร้อย สามสิบเจ็ดบาทเลยนะครับคุณดูเออ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็พบกับผมหมูเด้งสนั่นจอเช่นเคยนะครับคุณดูและเกมวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมค่าย พี จี นะครับ ทุนในวันนี้ผมพกมาห้าสิบบาทเช่นเคยนะครับคุณดูผมจะเริ่มไต่ที่ bet ห้าทุกคนดูกันเช่นเคยนะครับคุณดู ทุนห้าสิบเราจะไต่ไปถึงเท่าไหร่กันนะคุณดูมาดูกันเลยครับ โอ้โหไม่แจกคนดูนึกว่าจะแจกเราสักหน่อยมาดิ เอาหน่อยคนดู โอ้โหอะไรครับนี่ แจกหน่อยวัยรุ่น สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับคุณดู ยังไหลต่ออยู่นะครับหัวใจลงมาโอ้ย หัวใจลงมาเลยจังหวะนี้ สวยงามไปดีคนดูเขียวด้วย โอ้ โหสามร้อย สามสิบเจ็ดบาทเลยนะครับคุณดูเออมาได้ตังต่อทุนแล้วครับคุณดู แบบนี้ก็ยาวๆสิครับฟู่ไม่ต้องเติมใหม่นะครับมาลู scatter เข้าหรือเปล่า หยุด หยุด สมหยุด โอ้โหสมไม่หยุดนะครับคุณดู มาดิสมหยุดโอ้ยสวยงามหยุดอีกตัวดิ แน่จริงหรือเปล่า โอเคคนดูสวยงามครับสิบห้าหมุนนะครับคนดู หวานเจี๊ยบคนดู เออ โอ้เอาดี โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยคนดู ขออีกสักบึ้มหน่อยคนดู ขอบึ้มบึ้มอีกสักบึ้ม โอ้โหอะไรครับเนี่ยคนดู แจกน้อยจัดอะไรคนดู โอเค จะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมวัยรุ่น โอ้โหอะไรครับเนี่ยเข้าฟรี แจกห้าสิบหกบาทโอ้เกิน เสียหน้าจัดอะไรแบบนี้ มาเข้าอีกดิ ข้างในอ่ะเข้าไปแจกอีกดิ อุ้ยเข้าอีกแล้วคนดูเมื่อกี้ไม่แจกเราไม่ต้องแจกแล้วนะ นะเต็ง แจกเขาหน่อยดิเต็ง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ยังไงคนดู เกินไปไหมบางทีอะเกินไปไหม อย่าทำแบบนี้นะ ป่าไม่ชอบนะไอ้หนู เออ เอาดี โอ้โห สิบห้าบาทคนดู ผมว่าผมน่าจะมองเห็นทางออกหมดแล้วแหละคนดู ว่ามันจะไม่แจกนะคนดู แจกน้อยแต่แจกนะ ไม่เอาแบบนี้ โอ้โห ไม่เอาแบบนี้สิเต็ง ไม่เอาแบบนี้ดีเต็ง โอ้โห แจกสามสิบบาทอะไรครับเนี่ย เกินไปเกินไปกันดู โอ้โห คูณสามสิบห้าแจกจังหวะนี้ ข้างนอกมาขอรัวๆโอ้เท่าไหร่กันดูสามร้อยห้าสิบบาทเลยครับ โอ้ยเอาเรื่องมันดูมาแปดร้อยแล้วครับ ขอขึ้นเป็นสิบเลยแล้วกันนะครับคุณดู ไม่รีรอไม่รอช้านะครับ มาเข้าฟรีอีกหน่อย สวยงามดิ เออ หยุดไปเลย มา มึงต้อง แจกแหละ มันต้องแจกแหละคุณดู มันต้องแจกแหละมา ขอสักหมุน ขอบึ้มบึ้มมึงข้างในไม่แจก แจกข้างนอกก็ได้หนู พี่รับได้เสมอ แต่แบบนี้พี่ไม่เอา โอ้โห อะไรครับเนี่ยมา ชาร์จหน้าไปทีเดียวคนดู โอ้โห เกิน แบบนี้เกินไปแล้ววัยรุ่น โอ้เกิน เกินไปคนดู เบ็ดสิบจากสามสิบเจ็ดบาท มาเขาอีกสมุนคนดู แจกแล้วหรือเปล่า โอ้คูณยี่สิบแล้วคนดูมาไม้นี่เลยครับ พอเลยคนดู สวยงามเท่าไหร่ โอ้โหหนึ่งพันบาทเลยครับคนดู โอ้โห ว่าจะไปนะเมื่อกี้ โอ้ยครับคนดูวันนี้ก็จบลงไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้พี่หน้าเลยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.